สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเดินดินนะครับผม วันนี้มา test ปั๊มโซลาร์เซลล์กันครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์วันนี้ติดตั้งปั๊ม submerse ครับวันแรก เอา ครับนี่ครับเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ เนาะ อันนี้ติดแบบบ้านๆครับทำแบบง่ายๆครับใช้โครงสร้างไม้ครับยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับแผงสามแผงนะครับ mono half cell สามแผง ครับ ปั๊มเจ็ด ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนาะครับ อ่า ประมาณนั้นหนึ่งแรง หนึ่งแรงเอาเราลองมาดูกันว่ามันจะได้ผลงานยังไงนะครับ ลองเลยนะ ยก ยกเลยนะครับ ต่อถูกต่อผิด <laughs> อึดปั๊ม ฟืบครับการทำงานกำลังเริ่ม จึดจึดจึด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ มาลุ้นนะครับ เอามาแล้วเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เสียงโจกโจกโอ้ ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง แรงแรงแรงครับแรง นี่ครับน้ำครับโอ้ เห็นน้ำแล้วครับ นี่นะครับโอ้โหนี่ครับ น้ำออก ท่อนิ้วครึ่งนะครับ เต็มเต็มเลยนี่ครับ เต็มเลย น้ำสวยมากเลยครับ น้ำใสเลย นี่ครับ น้ำใสเลยครับ นี่ครับผม แผงโมโนสามแผงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ หนึ่งแรงครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เอาแค่นี้ก่อนครับ